I don't know what
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง YOUNotSee Studio นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานแสนนานเลยนะ โอเคนะครับ ผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับ พร้อมกับเรือบัคที่ผมไม่เคยบอกใครนะครับ เรือบัคนี้ผมคิดค้นมา3 ปี เอ๊ะ ไม่ใช่ 3 เดือนนะครับ มันก็ผ่านมานานแล้ว ผมคิดค้นได้ตั้งนานแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้เอามาเปิดเผยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา บอกว่า มันทำยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องขับให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ เรือบัคก็จะเป็นแบบนี้ครับ จริงๆไม่ต้อง ไอตัวเรือครับ ไม่ต้องทำให้เหมือนผมก็ได้ครับ คือทำยังไงก็ได้ แค่มีลูกโป่งนะครับ ลูกโป่งมันสำคัญมากนะครับ แล้วก็เก้าอี้ เครื่องบินนะครับ แล้วก็เทอร์โบ เอ๊ะ ผมเรียกว่าไอพ่นดีกว่าผมจะใช้เป็นไอพ่นแดงครับ จริงๆไอพ่นขาวก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูเลยนะครับ เฮ้ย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 เรือ เอ้ยผมเรียกว่ายานได้ไหมเนี่ย มันไม่เหมือนเรือเลยนะโอเค ผมเรียกว่ายานของผมแล้วกัน ยานของผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเราจะกดลูกโป่งนะครับ ให้เรามาอยู่ใกล้ๆก้อนหินนะครับ เนี่ย ถ้าคุณเห็นก้อนหินใช่ปะ แบบ พอเรามาถึงด่านที่มันมีก้อนหินแล้วให้เรากดได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่อยู่ตรงที่ก้อนหินนะครับ เรือมันจะแบบ มันจะทำบั๊กไม่สมดุลนะครับ มันจะไม่สำเร็จนะครับ นี่อย่างเงี้ยถือว่าดีแล้ว เราก็จะใช้ความเร็วแบบพอประมาณนะครับ ถ้าใช้เร็วเกินไปมันก็จะ ได้ตังค์ไม่ครบ นี่นะครับ ก็ชิวๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ เรือก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มขั้นตอนการสร้างเลยครับ เราจะใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับ ผมจะใช้บล็อกทองแล้วกัน ตัวเรือนะ เอ้ย ตัวยานแล้วกัน ขอเรียกว่ายานดีกว่า หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ว่าลูกโป่งเราจะใช้300ลูกนะครับ แต่แป๊บนึงนะ ขอปรับพื้นที่ก่อน โอเคนะครับ เราจะไม่เชื่อมอันนี้นะครับ เราจะเอาลูกโป่ง ตัดการเชื่อมต่อกับเก้าอี้นะครับ โอเคนะครับ เวลาเรากด F นะครับ หรือว่าไม่แน่ก็กดลูกเป่า ทำไมถึงไม่ใช้ลูกโป่งเยอะๆนะครับ คือยิ่งใช้ลูกโป่งเยอะมันก็จะยิ่งมีผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับ ผลกระทบก็คือ มันจะบั๊กเหมือนกับว่าคุณจะวาร์ปไปวาร์ปมาครับ เรือคุณจะวาร์ปไปวาร์ปมาแล้วจากนั้นคุณก็จะ เหมือนจะโดนน้ำนะครับ แล้วมันก็จะแบบตาย โอเคนะครับ ขอลองเช็คดูว่าเพื่อความแน่ใจก่อนว่ามันเชื่อมอยู่ป่ะเนี่ย โอเคมันไม่เชื่อมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองขับเลยนะครับ ปึ๊บ กดลูกโป่งปั๊บ แล้วขับขึ้นไป นี่ เป็นไง เรือก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เรือนี้ดีมากเลยครับ ลูกโป่งนี้แบบบั๊กเยอะมากเลย บั๊กเรื่องลูกโป่งเนี่ยบั๊กสามารถทำบั๊กได้หลายอันเลยนะครับ หรือว่าจะทำแบบเป็นเรือปกตินะครับ ก็ได้ นี่นะครับ เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองนะครับ โอ้โห ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเพียงแค่นี้ก็หมดแล้วนะครับ หรือว่าถ้าอยากดูอีกก็สามารถดูต่อได้นะครับ เป็นเรือที่ผมสร้างไว้ตั้งนานแล้ว อันนะ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we
สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม